สวัสดีครับ ผมชื่อนายกษิดิ์เดชณัฐ เจริญนะครับ รหัสประจำตัว 1160104001400-0 จากข้อสอบนะครับ จากการบ้านไฟล์ IO Day 1 เกมทายตัวเลข Random ให้เขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้ ผมอธิบายโปรแกรมนะครับ โดยที่โปรแกรมอันดับแรกคือ using system using io.io using .text มานะครับ ในการเปิด public static void main เรากำหนด str char เป็น array ครับ 50 byte 50 string line เท่า new num เพื่อนับตัวเลข 50 counter นับตัวเลข 50 คำตอบ 50 เราในการกำหนดไฟล์ stream fs เท่ากับ new file stream game dat ในไฟล์ game dat นะครับ dat file mode append แล้วก็ไฟล์ access ไว้ในการเขียน append แล้วก็ไว้ในการเริ่มทำงานของโปรแกรมนะครับ str กำหนด str enter your name ให้กรอกชื่อคุณออกมา ในการอ่านค่า ถ้ามากกว่า 50 ถ้าเกิน 50 กรอกตัวอักษรเกินกว่า 50 จะแสดงคำว่า don't use more than 50 words go to start ผมก็ไปที่ start ถ้า length เท่ากับ 0 ให้จบการทำงานโปรแกรม enter จะ enter มา name string str to dot to char array for int นะครับ ในการเก็บค่า a ถึง z ของผู้เล่น a ใหญ่ อันนี้ a เล็กนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้กรอกระบบค่าแสดงค่า please use a to z only go to start ต่อไป ใน str line นะครับ จะเท่ากับ encoding s ใน ASCII นี่คือการเก็บค่าข้อมูลนะครับ เป็น text get byte ใน byte fs ไว้ 0 length ในการเขาสร้างตัวแปร int เขาเท่ากับ 1 int cost เท่ากับ 0 int g random r ในการแสดงค่าโปรแกรมตัวเลขนะครับ random ตัวเลขที่เราเคยทำขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเพิ่มแต่ละ ค่าข้อมูลภายในลงไปในไบต์ใน g string g string to string นะครับ แล้วก็ค่าคำตอบ แสดงคำตอบมา และเก็บค่าไปใน g string ต่อไป อันนี้คือ cost ค่า cost ของเราก็จะนับค่านะครับ ถ้าผู้เล่นต้องการจะเล่นต่อ ให้พิมพ์ค่า y ถ้าไม่ต้องการเล่นให้พิมพ์ค่า n เป็นค่าตัวแปร เป็นตัวหนังสือนะครับ ตัวอักษร อันนี้ y ใหญ่และ y เล็ก y n ใหญ่ n เล็ก เก็บค่าใน get byte ถ้าไม่ใช่นะครับ ระบบจะแสดงค่า is not the right answer please try again มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับดังนั้นเราก็ขณะที่ถูกต้อง ในลูปที่ n fs close เราจะแสดงค่าไฟล์ stream และสร้างในการเปิดค่าอ่านค่าไฟล์ที่เราเก็บมานะครับ ในการแสดงค่า for loop int I string count I บวกบวก if read buffer I ไม่เท่ากับ 13 console write char read buffer I else console line นี่นะครับ แล้วก็ fs read close ปิดมันนะครับ ปิดไฟล์ stream ซะ แล้วก็ ปิดไว้ต่างๆ แล้วก็ enter โปรแกรมนะครับ ในการจบค่าของโปรแกรม เรามาลองทำงานโปรแกรมนะครับ รันโปรแกรมขึ้นมา สักครู่นะครับเดี๋ยวคอมพิวเตอร์มีปัญหาใช้เวลาสักพักหนึ่งครับกรอกค่าให้กรอกชื่อคุณขึ้นมากับ cds ปึ๊บระบบก็จะให้เขียน guess a number guess number ที่เราสุ่ม 50 ก่อนเล็กเกินไป 70 เล็กเกินไปครับ 80 90 ใหญ่ไปก็ 88 85 3 84 นะครับ ภายในจำนวนที่เรากำหนดค้างไว้ มันก็จะบอกว่า that's correct is good โอเคจะเล่นอีกครั้งเรากด y guess number guess number ของเรา ถ้าเราสุ่มเกิน 10 ครั้ง ก็จะแสดงค่าตัวเลขออกมานะครับ ค่าคำตอบออกมาเช่นกัน มาดูกันว่า เป็นอะไรบ้าง ให้รับ A ถึง Z A ใหญ่ A เล็ก A ถ้าไม่ต้องการเล่นต่อไปนะครับ ให้ก็ n กูลักก็แสดงค่า ที่เรา ได้สุ่มออกมาแต่ละครั้งนะครับ งั้นเราปิดโปรแกรมไป เราไปดูที่ไฟล์ IO ว่ามี Open Folder Explorer ในบินนะครับ ในเกมจะเก็บ ไฟล์เกมที่เราเซฟไว้ นี่ครับ จะแสดงข้อมูลที่เราได้เก็บค่าเล่นเกมเมื่อกี้ไว้จำนวนครั้งที่ระบุ ขอบคุณมากครับ ขอจบการรายงานเท่านี้ครับ